จีบได้บ่พี่
ได้อยู่
ฟังเด้อ
เออ
มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไม้เพื่อ
โอ้ย กะสิไปฆ่ามาล่าดวงดอกไม้จังสิมันก็ไม่ได้จีบกันง่ายละโยม
แจ้
โอ้คนงามเอ้ย
แจ้
เจ้าพะโล้ผักตึงคือจะอึงบืนโบก เบิ่งตึงคือข้างคกเป็นอย่างน้อมาย่ำนี้
ใจผู้ใช้ปากชมผมนั่นเว่าบอเว่าสะพ่อล่องลิ้นให้นางนอนซึ้ง
โอ้คนงามเอ้ย พี่นี่ยอมเจ้าเล่นเห็นเจ้างามต่อคือเก่า
จ้า
เบิ่งจังหนึ่งคืออึงเขาจะออกจากเบ้าท่านล่างสวยขิง
จ้า
มาจะคือลิงเถ่าเอาอย่างน้อมาฝากผี มีอย่างมาฝากตอนเด็กน้องหนอผู้ใคร
ไอ้เอ้ยเนี่ยเอามาฝากให้ หลายอย่างมากจังหันกว้าง เช่นสุรายาดองท่านได้เล่าสิหัวยิ้ม
เออ
ท่านได้จิ้มหัวค่อยตั้ง ทิพย์ระบายของไง เสียงมาเอาสะพายนี่น่านวลไปนั่งเจ๊
ให้ซื้ออีหลีสบ
สีโลพี่
มากอีหลี
มากอีหลีค่ะ
เอากระสันไอสิภาพไปเล่นเตางับเงียบเด้อ
จ้า
คิดมาอุลาช้ำชอบหัวไปนอกกาวหำไปนำ เอาไปบ่เอาไปไปหำมันเอาคุยไปนำคอยจะทำอย่างไร เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เอาคือบอกเขากัน เอาสวัสดีพี่น้องขอนแก่นทุกผู้ทุกคนค่ะมากับผัวดอกผัวข่อยเป็นรอยแล้วเด่นใส่รถสูงมาก เท่า จะว่าข่อยงามจะว่าข่อยเท่าบ่มือนี่
เอาอยู่
โอ้ยเท่าคือบ่เผาเจ้าของนั่นทีมเท่าก็จะเป็นอังเท่ากูก็มีหีอยู่อ่ะ ขันคอยมีเงินคอยบ่เจิมลงคอยจิเจิมหี ไผมาน้องคอยบ่มีกระทั่งคนที่บ่ได้หีคอยตรง ผู้ใดเหลียวเห็นให้คนยอมจนมาเทียงลงเบาออกมาตรงตรงมาโคตรพ่อโคตรแม่หีบอ เอาขอเสียงกระเทยขอนแก่นหน่อย โอ้ยขอนแก่นนี่กระเทยหลายกว่าคนเนาะ เขาไปยังมาอันกระเทยแฝงประโยชน์ตั้งหลายอย่าง เป็นผู้สร้างผลงานอันหลากหลาย อยู่เบื้องหลังความงามของชาติไทย นักดีไซน์งานฝีมือคือพวกเรา กระเทยเป็นแสนเป็นหาเบิ่งบ่ำอยากยกอยากทำเอ็นอ้อยกระเทิงแอบคง กระดงตรงเริ่มหนามเป็นมาตรงตรง และก็เรียนกันไปทั้งเรียนทั้งใหญ่และขาดทั้งวงทั้งเด็กกระเทยมีลงตักหัวจะของเอ สวดสวดนะคะ ไม่หนังแม่มึงเจ้าหัว เอา หัวกูจะไหนจะไปนั่งสั่นเท่ามึงนางแม่มันจะไหนจะขวดจะสั่นลูกคืนเท่าหัว ลูกแม่มันจะจะหมุนหีกูไปจังสั่น ลูก แต่จริงกับมีผัวกับมีผัวเป็นรอยเอาเท่าลูกอันหนึ่งสองสามเอออะ หันไปทักพี่น้องนั่น กบขากลัวมันดาบหมอหนึ่งเออไปลอยไปเออ ลอยกระจำดอกอีเมเอ้ยยังเหมือนเช่าเดาดีดีผัวกระดาษ เอานางเช่าเออเอาเอาเอาเดาหอดรถก็น้ำเอ็มเลย ไปถ้าเดาแต่เมียนี่ <laughs> ดีอกดีใจพี่น้องเอ้ยดีใจหยังวันตีลูกชายคอยบวชเลี้ยงเขียนอ่านเออลูกชายบวชก็ถือจักเทียกันยังวะ เป็นจังบุญจังคุณคอยนี่ละ บวชที่วัดบ้านเฮานี่ได้อีเมลูกชายบวชมันดีจะได้คอยสิบอกสู่ฟังเอาเออนี่แนวลูกชายบวชนี่เฮาได้จับชายผเลียงขึ้นสวรรค์ผู้ได้แม่เออแม่นบ่พอเอานี่แนวเออลูกชายมึงเจ้าบวชเจ็ดมือแปดมือมันกะสีลูกคอยนี่แล้วบ่ถือจักเทียดีขึ้นยังนี่ก็เอาเอา
สวัสดีครับ
เอากูคือว่ามึงบวชอยู่วัดคุณ
เอาแม่ซื้อแล้วครับแม่ครับ
มัน เอาสืบแม่มึงจะได้บวชอยู่
เอา ได้เมียครับแม่ครับผม
บวชที่ติดไอ้เมีย
แม่น
โอ้ย
กะเลยมาสิให้แม่ไปขอเมียให้ผมเนี่ยครับ
ไปขออยู่ไหนเอาไม่เอาวันนี้ก็ได้ ไอ้บักแตงมาได้ใส่
เสียว่าทางนี้แม่ให้ยัง
ไปขอให้จะได้เมาไปแต่กูอยากอายคนแท้
เอาแม่กะเลยมาสิให้แม่ไปขอเมียให้ผมเนี่ย
โอ้ไปมึงอย่ามาเบ้าอยู่ดีอยากอายพี่อยากอายน้อง
โอ้ย แม่จ๋าแม่ไปมั่นสาวให้ลูกที
ป้าติโทบักผีหนีหนีมึงอย่ามาเอ่ย
กลัวหนุ่มของใหญ่ พ่อ
แกจะไหนแล้วดิ
ลูก
โอ้ยอามึงเอ้ย เอาให้ละบาทดิ
แม่อีพ่อให้
ยอมประเด็นน้อยนะเท่าๆลูกลูกลูกเฮ็ดหยอกชื่อๆดอก ย่างดีๆอามึงเอ้ย
โอ้ย แค่หำกับแป้ง
นั่ง
น้องเมย์
เอาไปยังบาทดิโอ้ยยากน้ำบักแตงอีกอยู่ นักแม่กูเลยเราให้มัน
แม่
ไม่หนัง
ไปขอเมียผมเนี่ย
เอาเป้าอยู่นี่มาแล้วทีเดียวดิ
บ่เลี้ยวครับ
ไม่เอาก็จะเอา
เอา
ถามพ่อมึงก็ไม่ว่าให้เอาพ่อเท้าให้ลูกเอาเมียบ่
เออ
พ่อมึงมาให้เอาอยู่
นั่นแหละครับ
เมียมึงอยู่บ้านไหน
วัดหนองดุมขอนแก่นครับ
นี่ตีนาพี่น้องเมียมึง
แมนครับ
มีผู้งามบ่หมู่บ้านนี่ก็ได้
เบิดบ้าน
ไปกูที่พาไปขอค่ะฉัน
เย้
เนี่ยแต่น้ำหมูน้ำเต้า
ไป อีสกาทะยันไง เป็นทุกไผมาทางอีสานนี่เลย
สุดได้บาท
สุดท้ายแต่ของเพิ่นนี่หามึงกูว่าจะไปวัดไตวัดไตมึงแลนไปหาพ่อมึงอย่างของบวชด้วยก่อน
ไปถามความจริงจากเพิ่นน่ะ
ความจริงมึงว่าถามจากกูถามจากคนไหนหยัง
ดีดีแม่วัดใจ
ดีที่ไหน
แข็งเกเร
อีหยังแข็งเกเร
หน่อไม้
ดี
มึงจะคิดว่ามันโคตร ได้ผัวเหรอได้เมีย
เอาได้ผัวจะได้บอกพ่อบอกแม่
เอาที่บอกพ่อบอกแม่ให้ไหนจะไม่ได้สีน้ำเขาเขาเป็นผู้สีเมีย
ไอ้กูพ่อถ้าแบบน้องลุงเงินสีพ่อบอกพ่อบอกแม่น่ะ
ถ้าบอกถ้าพ่อถ้าแม่มันจะได้สีเป็นลือ เขาจะมาขอมันนี่ท่านเด้
ขอจะได้ให้เราพี่เราน้องจะได้บอกพี่ยอมบอกญาติบอกทักกันหลายทักกันเยอะอยู่
ที่ไม่บอกพี่บอกน้องแค่ไหนมันอย่างแจ้งเอาแต่เนี้ยห้าสองแค่สิแทนโลก
เอา แจ้งภาษาเฮียได้ไหนอีนี่
แจ้งแล้วเข่าหอนอนน้ำกันเลย
พระเจ้าเป็นตัวกูแต่งมันเฮาแต่ว่าเราพี่เราน้องน่ะ
โอ้จะไปเราเห็นไหนยังว่ามันเปลี่ยนมันเปลี่ยน อยากพูดจ๋าว่าเขาอยู่บ้านไหน
เขาอยู่บ้านไหน
อยู่ในวัด เนี่ยมึง
วัดใต้วัดนั้น
วัดป่า คอยมาของหลงตัว
วัดไหนอ๋อมึงมาทางไหน
วัดใกล้ๆข้างนี่ล่ะ
วัดใต้น้องลุงนี่ที
เออ
นี่ไงมึงมึงมาอาจารย์ที
ฮะ ยังก่อน
มึงมาอาจารย์ที่กากินหีมึงนี่หามึง
ขอว่าได้มาอาจารย์ขอมาพ่อครู่
แห้งหนักไปหนาไปเลยเขาจะมาเมื่อไหร่
เขาจะมาเมื่อไหร่จังแล้วเขาก็มาแล้ว
มานั่งถ่ายเขามา
ใครมีลูกสาวมาเรียกลูกสวย เต้นเมมันก็คักสะดอกดนตรีเอียงจะมามวนคักมวนนะ ดนตรีแต่งงานจะไหนก็เป็นจังสัน ลากพ่อลงมาละ ดนตรี จะได้คือว่าเป็นตาไห้ท่านเนี่ย ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวนะ ใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขย แม่บางแม่จะว่าไปกัน เป็นตาไห้ท่านกูจะนั่งไงเนี่ย
นั่นนั่น
เนี่ย มันคือหมาหนาวใช่ปะนี่ ยาย
เอา ผู้ใดสู้กู
แม่สวัสดีจ้า
สู้แข้งแท้
พักพี่แม่
โอ้ป้าดลูกไผ่กว่าจีนี่อีเมโอ้ป้าดลูกไผ่จะได้จะมาเป็นทหารกูอยากเรียกลูกเถอะอุ้ยจังจีแหละก็ลูกไผ่จะสิกูมาแต่งแต่โดนแล้ว
ยาย บอกกันจะไม่กันเฮ้า
แม่ดองจะเฝ้านั่งขาจะข้าไปเฝ้าก็ลูกไผ่ก่อนโอ้ป้า ด เอาทุกไปได้กันแต่ย่ำใดจะว่าท้องว่าใส่ อุ้ยสิแม่นลูกแฝดแฝดสี่ผู้ใดผู้นอนอุ้ยกับพ่อหูจักบอกแม่บางอะไรก็ได้
แม่ดอง
อันจะเฝ้าเลยแม่ดองจะนั่งซะก่อนนะค่อย เอาลูกไผ่กระซาก่อน
อัน
อันอันอีหลาจะฟังให้แม่ถามซะก่อนอันอีหลาจักปีแล้วลูก จักปีก็ด่าพ่อแม่ฟังคักๆแม่ ก็ตอบค่อยแต่ตอบแม่แห้งเนี่ยแม่บ่ได้ยิน ซีบหยังก่อ
สิบเจ็ด
โอ้จีบเจ็ดพอกระจกหาไม่ไม่ต้นนี้นึงเนาะเออยังไม่ดีโอ้ย
ยาย
แม่ดอนจะเฝ้าเมื่อนี่กูสิเต้นกระข้างละเมื่อนี่ให้กูบอกก็ลูกไผ่กระข้างชะบอนได้ถอนอีหลา
จ้า
ถ้าแม่แม่เต้นไปอยู่เฮียนบ่หายากเด้ให้นางอยู่นอนกินให้ลูกชายนี่เป็นผู้หาให้เบิดทุกอันทุกอย่างเออนี่แหละว่าชนะคนเฮาบ่คือกันเด้พี่น้อง
ว้าย แกคุ้มตาแหล่นี่แม่ กูนี่ลูกไผ่นั่นแม่กู หาพวกขาวผมหัน
เอาลูกไผ่แค่ไหนจ้างเถ่าก็แม่
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีจ้าลูกไผ่
เออ
ไม่ได้ไหวก็ลูกไผ่ เจ้าเขาก็บอกข่อยเนาะ
คอยว่าที่บอกเจ้าอันนั้นลูกคอยเขาเป็นแม่มัน
พี่
แต่หากว่า
อุ้ยลูกเจ้ามาคือแม่งอดแท้
นี่ตอดมึงเหรอจะแม่
แค่ไปตอดเขาถ้าตอดเขาจะตายก็หมองเลยนั่น
จ้า
ใช่แล้วลูกเจ้าอยู่ไหน
โอ้นี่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 ลูกชายข่อย
สวัสดีครับ
เมียมึง มึงก็ไม่กอดแต่
สมกันอยู่ดอกเนาะ
อืม
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ
ที่จะคือจังลูกอยู่หนาแม่มเจ๊
จิกทองใบหยก
ที่ว่าโทษเราลึก
ดองกันอันนี้ผัวเฮาลืมแนะนำ
โอ้ยพ่อดองกันดีจ้า
ไปทางพี่ฮะ
อ้าวพี่ บายความถึงมอนิเตอร์นั่น สบายเนาะ
บอกไปแล้วเป็นรอยแล้วยางว่าไร
ที่
อืม
อู้ปีหน้าจะนั่งสิอยู่ดอกกันสิไม่ได้ยัง
โอ้ยวันปนี้ก็ว่าสูบน้ำเลือดสูบเอาโลสูบ
เอาอีนี่ก็สิบ่ชูเอาแม่ติ
กูถูกบ่ไหวดอก
เอาตั้งสี่ในนอนมันเป็นกันแล้วเป็นฟังเป็นฝาอะไรเป็นท่องเป็นเดียวกันแล้ว
จ้า
ตบแตงซะเปียง
อุ้ยตบอย่างเดียวบ่ต้องแต่งได้บ่
หาลูกไผ่กระบุ่มตัวต้นงา
เดี๋ยวต้องหาความภาพเขาเดี๋ยว
นี่ โทรหาหมอภาพเนาะ
ฮัลโหลเอา เอา
มีกินท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ตลอดชีวิต
โอ้ยเหยียบปากที่หาเลยใช่ป่ะ เอาขออีซี่ได้แล้ว
ตลาดกระสือบริการโล่งครับ
ตลาดไม่หอดมาขายโล่งจี เอาพ่อแม่นั่นอีซี่แหม่มาสู้ขวัญเลย
สนทีโทรมาอย่าง
มาสู้ขวัญไอ้พวกไอ้พวกเจ้าขวัญ
ลูกสาวเจ้าเดี๋ยวผัวบ่ หาจะเข้าเด้อ
เดิน หาข้าวเจ้า
เอ้ย ทำอะไรน่ะ
เดี๋ยวเรา
ก็คือไอ้ที่ว่าโล่งโล่งอย่างสันดิ
โล่งแบบแข็ง มาพี่มาพี่ กลาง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 เอ้า มาละที อุ้ยมันคือเกถาวัดทมแท้
ว่าเป็นทัวเนาะ ผู้เทกว่าสิแต่งงาน
หนูนี่แหละค่ะ
เอเล่งที่อยู่บ้านทม
บ้านทุ่มกับมิเกเผาติเด้อ
เออ วันนี้เรียกเถอะ
ยังเบิ่งอยู่ตัวสู้เลยบ่
สู้ไม่เอา
มันจะเสียเวลาถ้าเสียเวลาน้ำกีหาสัญญาสัญญาณกับพ่อแห้งแล้ว
สู้จะไหนดอกคือว่ามีผักหวาน
โอ้ยลืมลืม
เอาเรื่อง
ลืม
ติดบอกเขาจิ
ผ้าขวัญพ่อท่อไงไง
เดี๋ยวติโทษจ้างข้าวเดียวเขาเอามาให้
พ่อไข่ไง
อย่าไปยากกว่านั้น
ไปนะ
ครบวงจร
เอาเตรียมมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมาอย่างดีผู้ละเนาะสัมภาษณ์ผลซื่อ
ไม่ต้องห่วงคนออกพวกนี้
สมกับว่าเพื่อนเป็นหมอผ้ามืออาชีพ
หมอพระมืออาชีพเพิ่นเตรียมไปเบิดดอกไม้ดอกไรให้ตอกให้ต้มข้าวต้มขนมเหล่าของเหล่าขาวใบสีผ้าขวัญนี่เตรียมไปพร้อมเบิดแล้ว
ผ้ากว่าเออ งามบักคักเลยเนาะ
อันสู้ได้บ่ดอก
สู้แล้วค่ะเอาใส่ใบสี
เอาบอ
เอาตาแตกบ่มึงเบิ่งตีนี่ดิ
ใช่
นี่ผ้านี่ขวัญ
เอาผ้าขวัญก็เป็นใบตองผู้ตัว
มันเหตุบ่ทางงานเร่งด่วน
พี่โอ้ย
อันภาพเราเงินสะกอนเด้อจ้า
นะ
พาเพิ่นมาผูกแขนลูกสาว
เอาหมดเลยบ่
เออ
ก็ดีแท้
เพิ่นมาผูกแขนเพิ่นมากินมาท่านน้ำลูก
ขอบคุณค่ะคุณย่า
โอ้ย
จ้าที่มาผูกแขนลูกไผ่เด้
เออเอามาประกันกันเมื่อละยี่สิบบาท
อ
เอาขวดหน่อยพอหนึ่งก็นี่
อีหาสยานเลย
เอาข่อยได้บ่
เขาเอามาพี่แล้วเขาเอามาพี่แล้ว
เขาบ่บอกกูเนาะ
เอา
เฮ็ดหยังพอ
เทียน
เทียนหยังเนี่ย
เทียนความหัวคาคิง
จูดตี้
ที่แต่งงานเนาะ
เอาเอามันฝ่ายมงคล เอามันคือฝ่ายยูเมมแท้ เอาแพมมันแมนว่าแล้วนี่
โอ้
เรามาคือเขียนคุ้ยเด็
แม่มึง ว่ามันขันเข้าห้วยไหมมาดิ
มันจะหักกันหมัดแกน
เออโอ้ย
เอาพอสิทองคาถาได้ตั้งอกตั้งใจเด้อ
น่าจะถามตาลูกบวกอยู่ดอก
สอสองสองสองสอสองสองขอสองสองสองขอสองสองสองหูสองเอ็นเขาไอ้ละไม่ใช่ละทองผู้ผู้ที่ละเปิดมือเพื่อแข่งแข่งกระตุกกระตุกแข่งแข่งเขาไอ้ละไม่
เฮ้ย
ปอบ ปอบดิ
มันเป็นปอบแม่
ปอบทุกคน
เออ
เทียนเทียนต่อเทียนต่อไข่
อีนี่ก็จะมาเห็ดแม่มันแนวไหนดอก
เอาคือว่าเทียนขอบหัวข้าขี้
ครอบจะได้แล้วมันไปจะหัวลูกชายแหม
เอากูก็เฮ็ดถือพนันตัวครอบหัวกูก็ตั้งหัวหากูเอามาตั้งขาที่ว่าว่าครอบเข้าข้าขาที่บาท
ถือเนาะ โอ้ยงานเป็นมงคลงานดีๆ
โอ้ยชนะเขาเบิดเนาะ
เอาหมอดอีก
ก็เลยสิว่าเป็นมงคล
เอ๊ะ โอ้ย
เนี่ย
ที่ทางพร้อมสิ
คอยมอดเทียน
มาของเราทางหลังคุณ
อย่าจะ
โอ้ย
มากเลยพอ เอา ตั้งอกตั้งใจสิเป็นฟังเป็นฝาว่าตามพอเด้อพอสิสอนเจ้าบ้าวเจ้าสาวก้อนเขาพักขวน
จ้า
ในโลกนี้มีใครไม่ตายบ้าง
พ่อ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 มันมันบ่แบบนี้มันมัน
ในโลก
อย่าเถียงเพิ่นอย่าเถียงเพิ่น
แต่งงาน แม่นยุติแม่
มันนั้นลุกเข้ามาเบิดบ้าน
พี่
เออ
มันค่อยกับผัวเสียเนาะ
เอออย่าเถียงเพิ่น
นี่นี่มักเสียงพอเถียงแม่เนาะ
เฮ้ย
ในโลกนี้มีใครไม่ตายบ้าง
ในโลกนี้มีใครไม่ตายบ้าง
ในโลกนี้มีใคร
ตายเร็วบ้างช้าบ้างอย่างที่เห็น
ตายเร็วบ้างช้าบ้างอย่างที่เห็น
บาปหรือบุญหนุนนำเป็นกรรมเวร
บาปหรือบุญหนุนนำเป็นกรรมเวร
มองไม่เห็นก็ต้องตายวายชีวัน
มองไม่เห็นก็ต้องตายวายชีวัน
ประวัตินางพวงปากาตายเอวอนหัวหลอด
ค่ะ
เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช
อะไรอ่ะ
เขาที่เตยยังพี่น้องแกจุดขึ้นมาอะไรงูตลก ผู้ใดจุดขึ้นมา
ให้จุด
ให้จุดประทัดให้จุดกระโพก
ใครจุด
จุดหาพ่อมึงตี
อีเป็ดเลยจุดเป็นพุทธการจุดส่งขอปากกู
คือ
เว้ย
ได้ยินธรณีกันแสงกูเลยจูดแต่กับผู้
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
มาหนัง
หัวไม่ใส่บอกลอยไม่ใส่
หัวเสีย
เอาผัวกูไปใส่มาเดี๋ยวกู
พุ่นพุ่น อยู่ไหนลำโพงพุ่น
โอ้ยเมียมึงเอ้ยลอยเมียมึงติดจังแลหนีบังกับโพ พี่น้องเลยถือว่าเสียว่าเปลี่ยนลอย วันมึงมามึงคือมาอะไร มากูจะพาเมียแม่มึงติดจะเห็นจังทัน
อ้าว
มาเร็วๆข้าวยัง
เออฮะ เออที่ได้เป็นมาเนี่ย สาธุเลิศไปดีในแม่เนาะ
อันว่างานหยังแท้ก็ได้เด็มาเห็น
ไป
อีหลีปนเล่นแท้เด้อนี่
จักเหลียวคืออ่านหอดประวัติใช่
โอ้ยอ่านไปมันเป็นสูตรเนาะ
เอาเลยพอพอมันเลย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 เนี่ย
เอาเลยเนาะ
เออ
อ่าคุยสู้ไปจังไหนเนาะบัดที่นี่เนาะเบื้องกันคักแล้วตัวเนาะ
จ้า
เอ้ย มันกระทั่งเขาบ้านที่พาไปกันเลย
ที่ว่าไปไหนล่ะดอง
เอาละทิศ
สี สี มือนี้เป็นมือสันวันสัว
ว่าเป็นวันดีที่
ผู้เลี้ยวบางหนามันเป็นตะสัวทั้งสองเลย
เฮ้ยอีสากสัว
มือนี้อีผีปอบที่เดียวผัวหัวลาน
จ้า
มือนี้เป็นวันตะยานกว่าวันเดือนเดือน คนกะไหลล้นเลือนมาในงานของเจ้า
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
อีผีกระเสือ ทั้งบ่าวสาวกะสิได้เข้าเบ้าทั้งคู่
จ้า
เปิดเมมเลย
เป็นปูดีใจหลายให้มันตายน้ำกันแน่ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย มา กินข้าวหอมนวลนี่ตั้งตาปินปิงประสงค์จำดอกเจ้า
มาเดี๋ยวพวกมากินแล้วนะ
วิญญาณมา เดินทางเพื่อลงทาง
มึงเป็นบ้าที่มึงจะเชิญวิญญาณสู่ขวัญลูกกูแม่
หลอดไฟตกใส่ข่อยติ
ตกแม่มึงใส่กูตีมึงขับ
พ่อแม่
เนี่ย
เราอากาศยานรถ
ไม่เป็นยังสั่นไม่ได้เห็นอย่าง
เจ้าเป็นบ้าที่จะติเชิญวิญญาณเขาสู่ขวัญ
โอ้ยจนมาผ้าขวนกูบุ่มบัด ผู้ใดละที่เงียบให้กูไหมมัน
ไปขอโทษพ่อ
เอาเอาเอา
เออ
ป้อนไข่ป้อนไข่
ก่อนใครเลยเนาะมันเสียเวลาเนาะ
นี่โอ้ย
เออ
เอา
มือขวาป้อนไข่อ้ายมือซ้ายป้อนไข่นาง
อืม ก่อนเลย
เอา
มีไข่จักหน่วยพอ
ไก่หน่วยเดียว
เอาคุณมาซื้อมาแผงหนึ่งคุณไปใช้เบิด
โอ้ยกินน้ำกัน
ฮะ เอามาหลักไปเหมือนแล้ว
เอา
นี่นี่
ฮะ
รักมัน
แม่เจ้าบ่าว
เออ
ให้แม่เจ้าบ่าวตีป้อน
เออ
จ้า
ป้อนเจ้าสาวคือเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าว
เอาป้อนเจ้าบ่าวก็จ้างเท่านาเนาะมันฮ้อนดิ
ไข่ฮอน
เออ
โอ้ ตีกูเห็นอย่างพาม
กูต้มตะเทียงพุ่นฮอดแมมคือไหล
ยักแถวทอดองคือว่ามันฮอน
กินลิ้นให้
ฮะ
ข้าวพอดมันเสียเวลาเขาติดได้เธอ
ไข่งามบ่พี่น้อง
งาม
งามเมมึงติท่านได้ปอกอยู่ ยืมน้ำผากปอกไข่ในเด้อลูก
อีห่าตัดตัดตัดปอดผ้าเว้ยอีห่าจังไหนกูเป็นพ่อพระเนี่ยสิมาเอิญอีจังไหนเนี่ย
ต้องเพื่อนหรือต้องแก๊สอีเป็ดนี่
เฟี้ยวเอา
โอ้ย
เดี๋ยวไปต้องให้ก่อน
ไปหาแม่มาแล้วพุ่นแม่
หนาลูกกูมาหน่อยทำงานแค่สั่นนะ ไปหาพ่อมึงผุน
เสียงปรบมือดังๆครับให้กับทีมศิลปินตลกจากทีมงานซันเล้าบันเทิงศิลป์ครับคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขอประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้ครับ พี่น้องแฟนๆท่านผู้มี